จีน ซึ่งเคยเป็นศัตรูตัวฉกาจของอเมริกา และเป็นศัตรูที่อเมริกาพยายามจะบี้จะขยี้ให้จมดินนะคะ โดยเฉพาะเมื่อทรัมป์เข้ามา รับตำแหน่งประธานาธิบดีในรอบที่สองเนี่ยทรัมป์คงกะว่าจะขยี้จีนให้จมดิน แต่เขาคงลืมไปว่าการขยี้จีนก็อาจจะเป็นการบี้อเมริกาไปในตัวด้วย หลังๆทรัมป์ก็คงจะคิดได้ว่าเออถ้างั้นเราสร้างมิตรดีกว่า <laughs> เราอย่าเป็นศัตรูกับจีนเลย เพราะถ้าเป็นศัตรูกับจีนเนี่ยคนที่เจ็บก็คือเรา คนที่เจ็บก็คืออเมริกา คนที่เจ็บก็คือโดนัลด์ทรัมป์นั่นแหละนะคะ แล้วก็มีการพูดคุยเรื่องของมาตรการภาษีกันจากที่ก่อนหน้านี้ก็โต้กันไปอย่างหนักหน่วง ร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งมีการพูดคุยต่อรองกัน แต่การพูดคุยเรื่องอัตราภาษีก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นการพูดคุยในระดับ เจ้าหน้าที่ของทั้งสองฝั่ง แต่ทั้งสองคนในระดับผู้นำคือโดนัลด์ทรัมป์กับ สีจิ้นผิงเนี่ยยังไม่เคยคุยกันแบบตรงๆเลย มีแค่การบอกว่ามีมีแนวทางมีแผน มีแผนการในการที่จะยกหูโทรศัพท์คุยกัน แต่ล่าสุดเขายกหูคุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็การยกหูคุยกันในครั้งนี้ดูเหมือนมีสัญญาณที่ดีนะคะ ดีขนาดไหนดีขนาดที่ทำให้ตลาดหุ้นก็ โอเคขึ้นมาได้นะคะอ่ะทีนี้ โดนัลด์ทรัมป์ก็มีการเปิดเผยนะคะว่า หลังจากที่เขาได้โทรศัพท์พูดคุยสายตรงกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าโอ้มันเป็นบรรยากาศการพูดคุยที่ดีมาก แล้วก็ได้มีการเชิญกันนะฝั่งของเอ่อในสีจิ้นผิงเนี่ยก็เชิญโดนัลด์ทรัมป์ให้ไปเยือนประเทศจีนนะคะ พร้อมกับเอ่อทรัมป์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาสตรีหมายเลขหนึ่งไปเยือนประเทศจีนด้วย ในขณะเดียวกันเอ่อเขาก็คือมีการเชิญระหว่างกันนะอเมริกาก็เชิญจีนมาเยือนด้วย แล้วก็บอกว่าเขาก็หวังว่าสตรีหมายเลขหนึ่งของจีนก็จะเดินทางมาที่อเมริกาด้วยเช่นเดียวกัน ก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะคะ นับเป็นครั้งแรกที่ผู้นำทั้งสองคนได้ต่อสายคุยกันค่ะ หลังจากที่ทรัมป์เริ่มต้นทำสงครามการค้ากับจีนตั้งแต่เมื่อกุมภาพันธ์นะคะ โดยสำนักข่าวซินหัวของจีนก็อ้างว่าการพูดคุยครั้งนี้เกิดขึ้นจากคำขอของฝ่ายสหรัฐ เราไม่ได้ขอนะ อเมริกาต่างหากที่ขอคุยตรงๆกับเราเนี่ยนะคะ โดยทรัมป์ได้ระบุใน Truth Social ว่าการพูดคุยกันนานหนึ่งชั่วโมงครึ่งระหว่างเขากับนายสี มุ่งเน้นไปที่เรื่องของการค้าเป็นหลัก แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่เป็นบวกมากๆสำหรับทั้งสองประเทศค่ะ ทรัมป์บอกว่าเขาเชิญผมไปจีน และผมก็เชิญเขามาที่นี่ด้วย เราต่างฝ่ายต่างยอมรับคำเชิญ ดังนั้นผมก็จะไปที่นั่นพร้อมกับสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งและเขาก็จะมาที่นี่โดยหวังว่าจะมาพร้อมกับสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของจีนด้วยสำนักข่าวซินหัวพูดถึงคำเชิญของฝ่ายจากฝ่ายจีนค่ะ แต่ไม่ได้บอกว่าอเมริกา ได้เชิญด้วยนะคะแล้วก็รายงานอีกว่านายสีบอกกับทรัมป์ด้วยว่าสหรัฐควรจะยกเลิกมาตรการด้านลบต่างๆที่กระทำกับจีนแล้วก็ย้ำด้วยว่าจีนเนี่ยรักษาสัญญาเสมอและก็ในเมื่อทั้งสองฝ่ายตกลงบรรลุข้อตกลงร่วมกันแล้วทั้งสองฝ่ายก็ควรจะทำตามนั้นคือเรียกว่าบอกอเมริกาว่าคุณต้องรักษาสัญญาด้วยเราอะรักษาสัญญาตลอดแต่คุณอะต้องรักษาสัญญาด้วยนะคะโดยนายสีได้สื่อถึงข้อตกลงการลดกำแพงภาษีที่ผู้แทนสหรัฐกับจีนตกลงกันเมื่อเดือนก่อนค่ะซึ่ง เมื่อมีการตกลงเรื่องของกำแพงภาษีอะไรกันเรียบร้อยซึ่งก็ลดไปได้เยอะมากนะคะเมื่อเดือนพฤษภาคมสหรัฐกับจีนก็เห็นชอบร่วมกันในการลดกำแพงภาษีที่ต่างฝ่ายบังคับใช้ต่อสินค้านำเข้าของอีกฝ่ายลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เก้าสิบ วันซึ่งหมายความว่าภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนของสหรัฐก็จะลดลงเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐของจีนก็จะลดลงเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยทรัมป์เพิ่งจะกล่าวหาจีนเองว่าละเมิดข้อตกลงอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เริ่มใช้มาตรการในการตั้งข้อจำกัดมากมายกับฝ่ายจีนรวมถึงการเพิกถอนวีซ่านักศึกษาจีนในอเมริกาด้วยจำได้ใช่ไหมคะที่เรานำเรื่องนี้มาคุยกันเพราะว่าเขาเนี่ยบอกเลยว่าเขาจะเอ่อเอ่อตรวจสอบเรื่องของวีซ่าของนักศึกษาจีนในอเมริกาโดยเฉพาะที่ฮาร์วาร์ดเนี่ยนะคะแต่ปรากฏว่าล่าสุดหลังการยกหูพูดคุยกันทรัมป์พูดกับผู้สื่อข่าวว่านักศึกษาจีนมาได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอะไรเลยอุ๊ยพูดตามตรงนะเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่พวกเขาเข้ามาเพียงแต่ว่าเราก็ต้องตรวจสอบเขาด้วยเป็นไง <laughs> เป็นไงผู้ชายคนนี้ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอดเวลามันเลยทำให้ทางจีนต้องออกมาบอกไงว่าต้องย้ำไงว่าคุณต้องรักษาสัญญาเพราะเขาคงรู้แหละว่าผู้ชายที่ชื่อโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลาวันหนึ่งก็ด่าวันหนึ่งก็ชมอะไรอย่างเงี้ย